PTG เอง โดยส่วนตัวเองเราไม่มีการส่งออกอะไรนะครับแล้วก็ ในแง่ของการนำเข้าเราก็พยายามที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ในประเทศไทยอยู่มาอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ย โดยส่วนตัวหรือว่าโดยตัวบริษัทเองไม่ได้รับผลกระทบอะไรจากตัวทางด้านของ tariff ที่ประกาศใหม่นะครับซึ่งผมมองในภาพของประเทศเองเนี่ยประเทศก็ไม่น่าจะได้รับผลกระทบอะไรมากมากมายนักนะครับเพราะว่าผมก็คิดว่าภาครัฐเองเขาก็ เลือกแล้วนะครับกลุ่มสินค้าที่จะนำเข้าอนุญาตนำเข้ารายได้เนี่ยก็เป็นกลุ่มสินค้าที่เราอาจจะผลิตไม่ได้หรือผลิตได้ก็ไม่เพียงพอนะครับแล้วก็ทางด้านที่ต้องนำเข้าที่ซื้อเข้ามาที่เป็นอุปกรณ์เครื่องจกเครื่องจักรก็เป็นอุปกรณ์เครื่องจักรที่เรายังไม่มีศักยภาพเพียงพอที่จะผลิตได้นะครับซึ่งตรงนั้นผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ทำให้เรา สูญเสียอะไรไปมากนักนะครับ เป็นไปตามคาดการณ์นะครับครึ่งปีแรกอาจจะอ่อนตัวลงนิดหน่อยสำหรับตัวภาคปริมาณการใช้ของภาคน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ภาคของออยเนี่ย เราอ่อนตัวลงนิดหน่อยแต่อ่อนตัวลงน้อยกว่าภาคของภาพโดยรวมนะครับก็เท่ากับว่าเรายังคงเติบโตนะครับในแง่ของในส่วนของ Market Share นะครับในขณะเดียวกันทางด้านของ Non Oil เป็นไปตามเหนือกว่าที่ที่เราคาดการณ์นะครับก็มันเติบโตมากกว่า สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตลอดมานะครับปีที่แล้วก็เติบโตมาประมาณนี้นะครับปีนี้ก็ยังเติบโตอยู่นั้นเพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่ภาคของ Non Oil เข้ามาช่วยทำให้ทางด้านของกลุ่มบริษัท PTG ยังสามารถรักษา ระดับของทางด้านของการ ผลประกอบการไว้ได้นะครับแล้วก็ยังเติบโตต่อ ครึ่งปีหลังในส่วนของภาคของน้ำมันเชื้อเพลิงผมคิดว่า น่าจะดีกว่าครึ่งปีแรกนะครับผมคิดว่าในมุมมองเพราะว่า คนน่าจะเริ่ม จับจ่ายใช้สอยบ้างแล้วก็จะอึมครึมกันมานะครับแต่ ต้องดูทางภาคของนโยบายภาครัฐนิดนึงเพราะตอนนี้มันก็มันมีหลายเรื่อง นะครับที่กำลังขมวดเข้ามานะครับแต่เราก็คิดว่าคงไม่มีผลกระทบอะไรมากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วประเทศของเราเองก็ผ่านภาวะอย่างนี้เนี่ยมาตลอดนะครับเพราะงั้นประชาชนอะไรพวกนี้ก็เข้าใจในบริบทของประเทศไทยนะครับการจับจ่ายใช้สอยผมคิดว่าก็คงจะ เป็นปกตินะครับแล้วก็น่าจะ ดีขึ้นกว่าครึ่งปีแรกนะครับเพียงแต่ในเรื่องของภาคท่องเที่ยวเท่านั้นเองที่อาจจะมีการปรับตัวนะครับจากจีนเริ่มมาเป็นทางภูมิภาคอื่นๆบ้างนะครับก็ ยังยังยังมองภาพที่ยัง ไม่ได้เลวร้ายมากนักนะครับแต่ในส่วนของ non-oil เนี่ยผมคิดว่าน่าจะยังเติบโตเยอะมากเพราะเราเองเนี่ยยังขยาย สาขาของกาแฟสาขาของโอโต้แบกนะครับ อีก มากพอควรนะครับซึ่งตรงนั้นก็จะทำให้ยอดขายของเราเองเนี่ยทางภาคของ non-oil จะเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็อัตราการทำกำไรของทางด้านของ non-oil ก็สูงกว่าทางด้านของ ภาค oil นะครับ
ในส่วนของอัปเดตนะครับ ความคืบหน้าแอดลาสเนี่ยเป็นยังไง
ทางด้านของกลุ่มธุรกิจ แอล พี จี ก็คือ Atlas นะครับแล้วก็ Olympus นะครับ ธุรกิจ แอล พี จี เนี่ยผมคิดว่าเรายังเติบโตต่อเนื่องนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางด้านของ เราเองเนี่ย เน้นทางด้านของออโต้แก๊ส ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ทางด้านรถแท็กซี่ก็เริ่มปรับเปลี่ยนจาก เอ็น จี วี มาเป็น แอล พี จี เยอะมากขึ้นแล้วก็ในส่วนของผลกระทบจากทางด้านของ อี วี ก็ไม่ได้รุนแรงเท่าที่ที่เราคาดการณ์ไว้ตั้งแต่แรกนะครับเพราะงั้นเนี่ย รถยนต์โดยส่วนใหญ่ตอนนี้ต้นทุนของการวิ่งรถระหว่าง แอล พี จี กับ อี วี ไม่ได้แตกต่างกันมากนักเป็นแต่ว่าในแง่ของ ความมั่นใจ ในเรื่องของการใช้งานระยะทางการบำรุงรักษาเนี่ย เมื่อหารออกมาแล้วการกัดค่าเสื่อมอะไรพวกนี้ยังไงคนก็ยังมองว่า แอล พี จี ยังมีศักยภาพมากกว่าในช่วงเวลานี้เพราะงั้นเนี่ยการเพิ่มขึ้นของออโต้เนี่ยเราก็คิดว่ายังคงเติบโตอยู่นะครับในส่วนของภาคหุงต้ม นะครับก็คือ แอล พี จี ครัวเรือนเนี่ยเราก็ยังเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับภาคอุตสาหกรรมก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะงั้นเนี่ยโดยเฉพาะใน ตัวของอุตสาหกรรมครัวเรือนเนี่ย เราไม่ได้เน้นหนักทางด้านของครัวเรือน ที่เป็นตามบ้านซึ่งใช้ อัตราการใช้ยังต่ำอยู่เราเน้นหนักทางด้านของ อาหารอะไรพวกนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นพอการการใช้งานของแก๊ส แอล พี จี เยอะและถี่นะครับเพราะฉะนั้นเราเน้นการเติบโตด้านนั้นแล้วก็ในส่วนของการด้าน ใช้สื่อโฆษณาต่างๆผ่านรถแท็กซี่อะไรพวกนี้ก็มีการ เติบโต นะครับก็จุดนี้ผมคิดว่าตัว Atlas ก็ยังเป็นเป็นอีกตัวหนึ่งที่ PTG มองว่าเป็นธุรกิจที่มีศักยภาพในอนาคตอีกอย่างหนึ่งเราเองเนี่ยเข้าเริ่ม ได้รับอนุญาตให้ ทำการขาย ไอ พี โอ ได้ได้เรียบร้อยแล้วนะเพียงแต่ว่าตอนนี้เราก็รอ เรื่องผลประกอบการทางด้านของ คิว สอง อีกนิดนึงนะครับถ้าผลประกอบการ คิว สอง จบ เรียบร้อยประกาศเรียบร้อยเนี่ยเราคิดว่าเราได้รับอนุญาตให้ขายได้แล้ว ก็เช่นเคยนะครับก็ อย่าเพิ่งอ มองว่า PTG ทำไม Market Cap อยู่ที่ประมาณนี้แหละไม่เติบโตทีก็เราก็ต้องเน้นว่า เราเป็นการลงทุนนะครับแล้วก็ธุรกิจที่ สร้างผลตอบแทนในระยะยาวด้วยนะครับในระยะสั้นจริงๆเราก็มีทางด้านของธุรกิจต่างๆที่เข้ามาเสริมเพื่อประกอบให้ นิเวศวิทยาของทางด้านของกลุ่มบริษัท PTG มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับและก็มั่นคงโดยเฉพาะสมาชิก บัตร พี ที Max Card ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราเติบโตมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านสมาชิกแล้วเนี่ย เราจะใช้ สมาชิกของเราเองนี่แหละนะครับที่เป็นตัวผลักดันนะครับขับเคลื่อน ให้ องค์กร PTG ของเรามีการเติบโตนะครับได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับก็ขอให้มั่นใจว่าเราเองเนี่ยจะสร้างผลตอบแทนในระยะยาวนะครับให้กับนักลงทุนทุกท่านนะครับ